สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับผมนัทนะครับ จากสวนไผ่นัทวงศาอำนาจเจริญครับ พาเพื่อนๆนำมาดูวิธีการดูแลไผ่ช่วงหน้าหนาวและหน้าร้อนนี้นะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเป็นฤดูฝนนะครับ เราก็ได้ปลูกไผ่กันนะครับ คนละต้นสองต้นสิบต้นร้อยต้นพันต้นก็ตามนะครับ ซึ่งนับตั้งแต่หน้าฝนจนมาถึงทุกวันนี้นะครับ ไผ่ก็ให้หน่ออาจจะหนึ่งรุ่นหรือสองรุ่นแล้วนะครับผมซึ่งปกติแล้วนะครับ ช่วงไผ่อายุสองปีนะครับเขาก็จะออกหน่ออยู่ตลอดนะครับ ถึงจะเป็นหน้าร้อนหน้าหนาวก็ตามนะครับ ดังนั้นช่วงหน้าร้อนหน้าหนาวเราจึงจะต้องดูแลนะครับ ดูแลปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของน้ำแล้วก็อาหารเป็นหลักเลยนะครับผมเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูกอด้านหลังผมใกล้ๆก่อนนะครับ ว่าเขามีกี่ลำลักษณะเขาเป็นอย่างไรนะครับผมเชิญครับ เข้ามาดูกลางกอกันนะครับผม ไผ่ที่เห็นนะครับเป็นไผ่สีสุกทองนะครับ ก็คือเป็นไผ่สีสุกที่กลายพันธุ์มานะครับผม เดิมๆนะครับ นี่คือต้นที่ผมปลูกตอนแรกเลยนะครับ ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ หลังจากนั้นเขาก็ให้หน่อนะครับ นี่รุ่นแรกเลยครับหนึ่งสองสามสี่ลำนะครับ เป็นรุ่นแรกลำเล็ก ๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็ให้หน่อชุดที่สองนะครับ ก็คือเป็นลำใหญ่ขึ้นมานะครับ นี่ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ผมให้มาสองหน่อนะครับ อันนี้คือเป็นชุดที่สองแล้วก็ณวันนี้นะครับก็ออกมาเป็นรุ่นชุดที่สามแล้วนะครับผม ชุดที่สามของวันนี้นะครับ ก็เห็นอยู่ทั้งหมด หนึ่ง หนึ่งหนอสองหนอแล้วก็สามหนอนะครับ แล้วก็มี นี่ที่โผล่ขึ้นมาอีกหนอหนึ่งนะครับผม ก็ชุดนี้เป็นชุดที่ออกเดือน พฤศจิกายนเลยนะครับ ซึ่งหนาวปนร้อนนะครับผม นี่นะครับ ถ้าเราเห็นกิ่งเยอะๆแบบนี้นะครับ นี่ภาพมุมกว้างก่อนนะครับ เห็นกิ่งเยอะๆแบบนี้นะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องตัดกิ่งก้านออกเลยนะครับ เพราะว่าให้เขาบังบังแดดนะครับ บังแดดเอ่อหน่อนะครับผมซึ่งหน่อเขาก็จะ ไม่แห้งฝ่อง่ายนะครับ เราไม่ต้องตัดออกเลยครับ ปล่อยไปเลยครับ นี่ให้เป็นพุ่มรกๆอย่างนี้เลย สิ่งที่เราจะตัดได้คือตัดยอดนะครับ ตัดส่วนด้านที่เป็นยอดออกได้เลยครับ แต่ส่วนที่ด้านกลางพุ่มนะครับ ปล่อยไปเลยครับ อ่าลักษณะนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะต้องเรียกว่าดายหญ้ารอบๆรัศมีนะครับ เข้าไปเลยเข้าไปสุมปิดโคนให้ชื้นนะครับ สังเกตดูนะครับ อ่านี่ดูใกล้ๆกัน รากเขาจะขึ้นมาหาอาหารข้างบนนะครับ ไผ่เขาจะหาอาหารข้างบนหน้าดินนะครับ ดังนั้นหน้าดินของเราเนี่ยจะต้องมีธาตุอาหารนะครับ ซึ่งเอ่อเดี๋ยวผมจะเอาขี้ไก่แกบใส่ด้วยนะครับผม แต่ว่าเบื้องต้นเราก็จะดายหญ้าก่อนนะครับ ดายหญ้ารอบๆเข้าไปก่อนนะครับ รองพื้นชั้นหนึ่งก่อนให้รากเขาเย็นนะครับ หลังจากนั้นเราขี้ไก่ทับนะอีกทีนึงนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูการทำงานของผมกันนะครับ ไปกันครับ ตอนดายหญ้าก็ดายกว้างๆได้เลยครับ แล้วก็เข้าไปสุมโคนเลย การปลูกไผ่นะครับ เราจะต้องดูแลนะครับ ก็สำคัญก็ช่วงหน้าแล้งกับฤดูหนาวนี่แหละครับผม ถ้าช่วงนี้เราดูแลได้นะครับ หน่อที่เขาขึ้นมาช่วงนี้ จะเป็น สอง สาม สี่ ห้าหน่อนะครับ จนถึงต้นฝนนะครับ ไผ่ก็จะได้โตเร็วนะครับ ส่วนส่วนช่วงฤดูฝนนะครับ ก็น้ำท่าดีนะครับ ก็ดูแลเรื่องของยาให้ น้ำท่วมโคนนะครับ ได้หญ้าสุมเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาขี้ไก่ ขี้ไก่แกบแกบหมักนะครับ ใส่เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนใส่ขี้ไก่นะครับ ห้ามใส่ไปถึงหน่อนะครับ ก็คือให้ห่างจากโคนเนี่ย จากตำแหน่งที่หน่อเขาอยู่นะครับ อย่างน้อยๆก็หนึ่งศอกนะครับ สี่สิบเซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าบางที ขี้ไก่แกบอาจจะร้อนเกินไปหรือ อาจจะมีสารบางชนิดนะครับ อาจจะทำให้หน่อนั้นฝ่อแห้งตายได้นะครับ เราก็ใส่ห่างๆ ที่เขาออกหน่อสักศอกหนึ่งนะครับ แล้วจากนั้นก็รดน้ำให้กว้างๆนะครับ เดี๋ยวรากไผ่เขาก็จะออกมาหากินเองนะครับ หลังจากใส่ปุ๋ยดาย่าเรียบร้อยนะครับ ก็รดน้ำนะครับ การรดน้ำก็รดให้กว้างๆนะครับ เรียกว่าให้ กว้างกว่าทรงพุ่มของไผ่นะครับ เดี๋ยวความชื้นที่เกิดจาก เอ่อเรารดกว้างๆรากเขาก็จะออกมาหากินเองนะครับ จะใช้สปริงเกอร์สองตัวสองด้านก็ได้หรือ ถ้าปลูกไม่ได้เยอะเราก็ใช้รถแบบนี้นะครับ ใช้สายยางเดินรถเอานะครับ ก็เสร็จการ ดูแลไผ่ช่วงหน้าหนาวและหน้าร้อนนี้แล้วนะครับผม เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ มีอะไรสงสัยโทรหาผมได้ตลอดเวลาครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ห้า สาม แปด หก ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง นะครับเอ่อแอดไลน์ก็เบอร์โทรศัพท์นี้นะครับผมมีอะไรข้องใจสงสัยในเรื่องการดูแลไผ่ปลูกไผ่ก็ปรึกษาได้ตลอดนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทั้งในช่องของ Facebook YouTube ก็ถามเข้ามานะครับ ใน TikTok ด้วยนะครับ แล้วก็ใน ไลน์ ข้อความ ไลน์ ด้วยนะครับผมก็ยินดีตอบทุกปัญหานะครับ ให้คำปรึกษาทุกเรื่องเกี่ยวกับไม้ไผ่เกี่ยวกับต้นพันธุ์ไผ่นะครับผม แล้วก็การปลูกไผ่ระบบน้ำนะครับ ก็อย่าลืม ฝากกดติดตามกด คอยดูคลิปให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมมีอะไรสงสัยก็ทักมาหาผมโดยตรงเลยเลยครับผม สวัสดีครับ